สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกระหว่างราปิดเวียนนาพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่เวสต์แฮมต่อ 1 ลูกครับยูโรป้าลีกเกมในกลุ่ม H ราปิดเวียนนาเตรียมเปิดสนามอาริอันสเตชันต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านราปิดเวียนนาผลงานของทีมนั้นเพิ่งจะปลดล็อกตัวเองมาได้ในเกมที่แล้วซึ่งก็ทำให้เป็นการเก็บชัยมาได้หนแรกในรอบ 3 เกมเลยนะครับหลังจากที่แพ้มาต่อเนื่องเป็นเกมที่ 2 ติดส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานเพิ่งจะสะดุดมาในเกมที่แล้วที่แพ้มาต่อวูล์ฟแฮมตันซึ่งก็ทำให้เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ 8 เกมเลยกับทุกรายการดูแล้วเกมนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาหลังจากการแพ้หนล่าสุดประกอบกับต้องการการันตีเพื่อเข้ารอบโดยไม่ต้องไปลุ้นถึงเกมสุดท้ายเกมนี้เนี่ยน่าจะผ่านไปได้นะครับสำหรับทีมเยือนทีเด็ดฟนงวันนี้ต่อไปเลยเวสต์แฮมยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดเวสต์แฮมบุกตบราปิดเวียนนา 0-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน